ทุกความจริงล้วนมีความเชื่อเป็นปัจจัยทุกปัจจัยของความเชื่อล้วนมีความจริงเป็นเหตุผลพิสูจน์เสมอ ได้เวลาทบทวนอดีตสำรวจปัจจุบันกำหนดอนาคตกับรายการเส้นทางดวงโดยพัฒน์ ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรศาสตร์แห่งความจริงและความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคง
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเส้นทางดวงนะครับกับผมอาจารย์พัช ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธร ศาสตร์แห่งความจริงศาสตร์แห่งความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคงนะครับ เกิดเป็นคนเก่งต้องบวกเฮงให้ได้นะครับนี่คือสโลแกนของเราที่ต้องตอกต้องย้ำต้องเบากันอยู่ตลอดเวลานะครับรู้สึกว่าฉากจะ เป๋นิดหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูว่าดวงของคนที่เกิดในราศีธนูนะครับเรื่องราวของสุขภาพโชคลาภจะมีอะไรที่น่าชื่นอกชื่นใจกันบ้างนะครับ ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ สุขภาพโดยหลักๆเลยนะครับผมมองว่ามันเกี่ยวกับทางเท้านะครับ การเดินเหินอากาศหรือเกี่ยวกับข้อกับเข่ากับเท้านะฮะ ต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างเด่น ดังนั้นใครที่ ทำอะไรก็แต่ให้ระวังเรื่องของขานะครับทางขาลงไปเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วง ช่วงใต้สะดือลงไปเนี่ยผมถือว่ามีผลที่ค่อนข้างเสี่ยง มากๆอยู่พอสมควรนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเดินเหินไปไหนมาไหนก็ให้ระวังการหกล้มหรือเกิดอุบัติเหตุทางเท้าทางขานะฮะหรือว่านั่งนานๆอาจจะเป็นริดสีดวงนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะทำให้เป็นการเหน็บชานะครับมีการมึนชาขาเออหรือ มีอาการเรียกว่ามีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับคือว่าเลือดมันไปเลี้ยงขาไม่ค่อยทันดังนั้นเรื่องของสุขภาพ ผมระวังแค่เรื่องขาอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่มีนะครับไม่มีอะไรที่น่าห่วงนะฮะหรือ เกี่ยวกับพวกเท้าเปื่อยเท้าคือมันเกี่ยวกับเท้าอะนะครับตั้งแต่ท่อนล่างลงไปเนี่ยถือว่าเด่นชัดมากๆนะสำหรับคนที่เกิดในราศี ธนูเนี่ยนะครับในช่วงของเดือน กันยายนนะครับถึงขั้นต้องเอาของเขิงไปจำนอกจำนำนะครับเพราะว่าการงานก็รู้สึกเหนื่อยการเงินก็รู้สึกแย่นะความรักก็นะนิ่งๆเฉยๆนะครับฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองให้มากนะครับต้องระวังให้มากนะครับในการที่จะทำอะไรต่างๆมากมาย อ่ะมาดูในเรื่องราวของโชคลาภกันบ้างนะครับสุขภาพก็ไม่มีอะไรมากมายก็ ตั้งแต่ใต้สะดือลงไป นะครับใครที่เจ็บที่ป่วยอยู่นะครับโรคอื่นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงก็มีโอกาสที่จะหายเอ่อมีโอกาสที่จะหายแน่นอนนะครับ เอาละครับมาดูในเรื่องราวของ โชคลาภกันบ้างนะครับมีอะไรที่น่าตื่นเต้นครับ โชคลาภจะมาอยู่สองมุมนะผมถือว่ามีมานะในช่วงจังหวะเวลาของเดือนกันยายนงานแย่เงินแย่ความรักก็ไม่หวือหวา สุขภาพก็พึงระวังตั้งแต่ท่อนล่างลงไป แต่ส่วนที่น่าชื่นใจก็คือโชคลาภมันเหมือนบุญคุณยังกำลังมานะครับเรียกว่าบุญเก่ากำลังมานะครับหลายสิ่งหลายอย่าง มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าฝ่าเป็นใจอยู่นะครับบ่ได้ทำลายบ่ได้ลงโทษขนาดนั้นนะครับโอ้ยมันเกิดพอแห้งแล้วได้อาจารย์มาสั่นนะครับอืมโชคลาภบ่มีเลยให้นัก โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการขอพรส่วนหนึ่งนะครับก็เรียกว่าลาภลอยจากการถูกหวยรวยเบอร์มีโอกาสฟุก ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยนะครับคนที่เกิดในราศีธนูมีโอกาสฟุกมันเหมือนกับว่า มันถึงเวลาน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะให้พรถึงเวลาที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยมาสารพัดอย่างมันย่ำมันแย่ทั้งการงานการเงินเนี่ยมันเหมือนกับฟ้าเป็นใจอยู่นะฟ้าเป็นใจบ่ให้หายปานนั้นบ่ให้แย่ปานนั้นหรอกนะครับก็ถึงเวลาแต่ไปเร่งไปเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือการไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์อะไรก็ได้นะครับหรือจะไปปล่อยสัตว์สี่เท้าเป็นเต่าอย่างเงี้ยก็ได้ นะฮะ จะทำให้ ให้แรงมากขึ้นจะมีโอกาสได้ได้โชคใหญ่มากขึ้นมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์นะครับหรือว่าได้รับโชคมากยิ่งขึ้น และอย่างหนึ่งคือ คนที่เป็นข้าราชการกลุ่มทหารนะครับตำรวจถือว่าคุณจะได้โชคลาภอีกอย่างหนึ่งคือการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคนที่ทำเกี่ยวกับพวกงานโลหะงานช่างต่างๆมากมายผมถือว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะได้โชคลาภจากสิ่งนี้อยู่เข้ามาเป็นตัวช่วยและแน่นอนนะครับว่า ความพยายามหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันจะเข้ามาเนี่ยหรือว่าโชคลาภที่มันจะเข้ามาคือมันเข้ามาแบบที่คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะมาแบบไหนแล้วมันไม่มีวี่แววด้วยเวลาที่มันมา มันจะมาแบบคุณงงๆมันจะมาในช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกเหนื่อยมันจะมาในช่วงจังหวะที่คุณแย่ นะครับมันเหมือนกับมันมืดแปดด้านอยู่ดีๆคุณก็โชคดีอะนะครับดังนั้นในช่วงเดือนกันยายนถ้ามีใครมายัดเยียดความโชคดีให้กับคุณก็อย่าปฏิเสธเขานะเหมือนกับช่วยซื้อหน่อยลอตเตอรี่หนึ่งใบตัวนั้นเอามา ถ้ามีคนมายัดเยียดเรื่องของโชคลาภให้คุณในช่วงเดือนกันยายนต้องมีคนมายัดเยียดด้วยนะถ้ามีคนยิ่งมายัดเยียดแหละมันต่างจากความตั้งใจตั้งใจคืออยากได้และอยากได้ ตั้งใจคืออยากได้ ถูกไหมแต่ถ้ามีคนมายัดเยียดเนี่ยโอ้โหแสดงว่าคุณถูกเลือก ให้เป็นผู้โชคดีกับรางวัลใหญ่นะมันต่างกันนะถ้าคุณไปซื้อเองหรือไปหาเองมันได้ มาจากแรงบุญเก่าที่ยังมีนะฮะแต่ถ้าบอกไปปล่อยสัตว์สี่เท้าด้วยนะครับสัตว์สี่เท้าก็จะยิ่งเป็นตัวหนึ่งที่ที่เร่งได้เร็วขึ้นอาจจะจากได้ร้อยนึงนะครับอาจจะเป็นสองร้อยนะครับมันคือเพิ่มบุญขึ้นมาก็เรียกว่าเป็นเป็นการเบิ้ลเข้าไปอีกนะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมันจะมาแบบฟุกๆมันจะมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมันจะมาแบบ มีความรู้สึกบ่เป็นตะมากก็มาบ่เป็นตะคือก็คืออยู่ได้ว่าสันเนาะนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาหรือบางครั้งเนี่ยนะครับ ใครที่ตกงานอยู่ผมมองว่ามันอาจจะมีฟุกๆนะครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลงงานบางสิ่งบางอย่างแล้วเป็นงานที่ดีกว่านะครับหัวหน้าดีกว่าแต่ค่อนข้างเด่นน้อยนะถ้ามองในเรื่องราวการงานแต่มันจะไปทางโชคลาภแบบ แบบฟุกๆหลายกว่านะครับผมมองว่ามันมาเร็วมากนะครับมาแบบไม่ได้คาดคิดเลยมาแบบว่าเป็นตาเสือ <laughs> แมนบ่อาจารย์ตัวบ่ ผมก็ไม่รู้ผมก็ดูจากไพ่นะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงความสำเร็จจากการที่คุณเพียรพยายามหรือเคยโดยเฉพาะใครที่ทำบุญสุนทานนะครับ อยู่ตลอดเวลาเนี่ย ผลบุญจะแสดงผลให้คุณแล้วนะนะถึงแม้ว่าการงานคุณจะแย่การเงินคุณจะแย่ ถึงเวลาที่บุญจะส่งผลให้กับคนที่เกิดในราศีธนูได้รับความโชคดีกับชาวบ้านเขาบ้าง นะครับตัวนี้ก็ดีด้วยเพราะว่าไพ่นางฟ้าขึ้นมาเนี่ยผมถือว่าเทพประทานพรนะครับอืม ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์นะ <laughs> เทพประทานพรเนี่ยเออ มันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้เห็นแล้วท่านได้เข้าใจท่านแล้ว รู้แล้วลูกเอ้ยมาเมื่อยว่าสันรู้แล้วว่าเจออุปสรรคปัญหาเจอมรสุมในชีวิตในช่วงเดือนกันยายนมันค่อนข้างหนักเนาะเออเอาเป็นว่าถึงเวลาที่จะเบิกบุญให้แล้วถึงเวลาที่จะประทานพร กับบุญที่คุณมีให้กับคุณแล้วนะครับเป็นการซอยพยุงครับบ่ให้เจ็บหนักบ่ให้ตกแห้งเกินไป นะผมก็ถือว่าอย่างน้อยยังมีดีนะอืมอย่างน้อยยังมีดีอยู่ได้มันบ่ได้หนักแบบ คือถ้าถ้ามันหนักทุกเรื่องเนี่ยโอ้ผมก็จักสิว่าจังได อย่างน้อยมันยังมีอะไรดีอยู่นะครับอย่าลืมไปปล่อยสัตว์สี่เท้านะครับจะดีนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัว เป็นตัวกระตุ้นโชคนะครับหรือถ้าใครนับถืออะไรเกี่ยวกับพวก อะไรพระนเรศวรใช่ไหม นะครับพระเจ้าตากสินนี่สิหรือพระที่เพิ่นที่เพิ่นมักมักพวกมาไล่นะลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะนะครับมันเหมือนกับเป็นสัตว์สี่เท้านะครับหรือพวกม้าลายม้าอะไรไปไป ไปไปทำบุญนะครับเอาไปให้เพิ่นเอาไปบนเพิ่นนะครับ ก็จะทำให้ได้รับชัยชนะแล้วก็ได้รับโชคลาภในสิ่งที่ปรารถนาได้เป็นอย่างดีนะครับ อ่ะนี่ก็คือการตรวจดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดในราศีธนูประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับกับรายการเส้นทางดวงนะครับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชมและก็ช่วยเป็นกำลังใจไลค์แชร์นะครับช่วงนี้อาจจะเสียงแหบหน่อยนะครับอาจจะเสียงแหบหน่อย เพราะว่าใช้เสียงค่อนข้างเยอะหนักมากนะครับช่วง high season ช่วงดวงประจำเดือนเนี่ยมันจะใช้เสียงหนักอยู่พอสมควรเพราะว่ามีรายการใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ใครที่อยากจะดูดวงฟรีต้องทุกวันจันทร์นะครับถ้าถามเข้ามาทาง ไลน์ทางแอดเนี่ย จะไม่ได้ตอบในการดูดวงให้เพราะว่ามันคือเวลาตอบดวงมันไม่ใช่ว่าคนมานั่งพิมพ์ตอบคุณนะครับมันมันไม่ไหวหรอกวันหนึ่งมันเยอะ ฉะนั้นถ้าคุณอยากดูนะครับผมก็จะมีช่วงให้ดูฟรีอยู่นะครับก็คือช่วงวันจันทร์นะครับส่วนใครอยากจะจองคิวส่วนตัวเนี่ยไอ้ตัวนี้ละเอียดนั่งคุยกันไปชั่วโมงสองชั่วโมงผมไม่ได้ว่าหรอกนะครับเอาที่คุณสบายใจเอาที่คุณเคลียร์ใจเออหาทางออกเจอผลละนะครับนั่งคุยกันให้มันซวงให้มันเศร้าให้มันให้มันเจอทางออกอะนะครับดูแบบส่วนตัวก็จะละเอียดลึกซึ้ง เหมือนรูขุมขนนั่นแหละนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัวตัวดูแบบภาพรวมนะไม่ได้ดูภาพรวมแบบนี้นะครับดูภาพรวมท่านก็ยังอึ้งเลยนะครับอึ้งทึ่งเสียวใช่ไหมเออหรือใครที่แล้วก็จะมีรายการเบอร์ชีวิตด้วยนะครับมีรายการเลขชีวิตเบอร์ชีวิตนะครับในช่วงของทุกวันพุธนะครับสองทุ่มเป็นต้นไปเหมือนกันเราก็จะมาการมามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์เบอร์ที่คุณใช้อยู่เป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีควรจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันส่งผลอย่างไรใช้ใหม่ๆเป็นยังไงใช้นานๆไปเป็นยังไงมีหลายเบอร์ได้ไหมคนคนหนึ่งต้องใช้เบอร์แบบไหนอะไรอย่างไร สิ่งต่างเหล่านี้ถือว่ามีความสำคัญบางคนให้ความสำคัญกับชื่อถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ก่อนชื่อมีผลแต่ตอนนี้เบอร์มีผลมากกว่าชื่อนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้เพราะอะไรแต่ก่อนเนี่ยมันยังไม่มีเบอร์โทรศัพท์ เรื่องของเบอร์เรื่องของเลขมันยังไม่มีนะครับเพราะว่าธุรกิจหรือเทคโนโลยีมันยังไม่ขยับขยายมากแต่พอเริ่มมีเรื่องของตัวโซเชียลเข้ามานะครับมีการผูกเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์มันมีความสำคัญมากขึ้นถูกกระตุ้นมากขึ้นใช้บ่อยขึ้นจึงทำให้เบอร์เหล่านั้นที่เป็นตัวแทนของดวงชะตาเวลาที่เราผูกลัคนาหรือตรวจดวงเนี่ยมันมาจากเลขเหล่านั้นทั้งหมดเลยคนทุกคนต้องเกี่ยวข้องกับเลขทั้งหมดสิบตัวนะครับไม่ใช่ว่าคุณเกิดวันจันทร์คุณจะเกี่ยวข้องกับเลขสองอย่างเดียวไม่ใช่สองเป็นแค่หน้าที่หรือเป็นอาจจะเป็นประธานหลักนะครับที่เป็นเป็นตัวตนของคุณมากที่สุดแต่การที่เราจะเอาเลขทั้งหมดนะครับสิบตัวเนี่ยที่มันเป็นดวงดาวเนี่ยมาสอดคล้อง มาผสมผสานให้เข้ากับตัวคุณยังไงเนี่ยตัวนี้มันคือเรื่องของศาสตร์เชิงลึก ที่ยังไม่มีที่ไหนทำนะครับหลังจากที่ผมได้ผ่านการพิสูจน์มาทั้งเรื่องความเป็นมงคลทั้งเรื่องของศาสตร์เชิงลึกเนี่ยนะครับมันทำให้เหมือนกับชีวิตติดเทอร์โบครับมันสามารถปัดเป่ามันสามารถมีพลังในการที่ต่อสู้คือความเป็นมงคลมันก็ดีแต่มันต้องใช้เวลาในการที่ต้องไป ไปทำให้มันมีกำลังแต่ความเป็นเบอร์ชีวิตเนี่ยมันสามารถที่จะกระตุ้นกับพลังได้อย่างตรงจุดมากกว่านะครับเพราะว่ามันถูกถอดออกมาจากดวงชะตามันต่างกันนะครับมีความเข้มแข็งแบบนี้ฉะนั้นก็ติดตามได้ทุกวันพุธถ้าคุณอยากจะรู้ว่าควรจะใช้เลขไหนอะไรยังไงแบบไหนนะครับหรือว่าอยากจะปรึกษาเกี่ยวเรื่องของตัวเลขที่คุณใช้อยู่เบอร์ที่คุณใช้อยู่ดีหรือไม่ดีเหมาะหรือไม่เหมาะกับอาชีพที่คุณกำลังทำก็ติดตามได้แล้วก็จะมีรายการเอ่อ อะไรอะฮวงจุ้ยชีวิตนะครับมาแนะนำวิธีการปรับแก้นะครับเรื่องราวของศาสตร์ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยบ้านเป็นยังไงฮวงจุ้ยธุรกิจคุณต้องปรับแก้อะไรยังไงให้ธุรกิจของคุณขายดิบขายดีเบื้องต้นแต่ถ้าบอกว่าอยากจะให้มันขายดิบขายดีแบบติดจรวดนะครับก็ต้องเชิญผมไปตรวจฮวงจุ้ยนะครับตัวนี้รับประกันผลดีขึ้นยอดขายดีขึ้นธุรกิจดีขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยศาสตร์ของฮวงจุ้ยและศาสตร์ในการบริหารจัดการนะครับธุรกิจจากประสบการณ์ที่ผมบริหารจัดการมาแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆบริษัทซึ่งตอนนี้ก็ยังรับอยู่นะครับใครอยากจะจ้างหรือว่าอยากจะเชิญไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทนะครับต่างๆก็ยินดีนะครับ เราก็จะมีรายการอีกรายการหนึ่งพิเศษขึ้นมานะครับถือว่าเป็นการทำนายดวงชะตาของประเทศไทยเออตัวนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของประเทศไทย ก็ติดตามได้นะครับก็จะมีเดือนละหนึ่งคลิปตอนนี้ก็ยังเลยเดี๋ยวเสร็จราศีก็จะไปที่ดวงประเทศไทยประจำเดือนกันยายนเป็น เป็นเทปแรกด้วยนะครับมาดูว่าทิศทางของประเทศเราจะเป็นอย่างไรมีแนวโน้มอะไรยังไงบ้างนะ <laughs> ที่ที่มันสอดคล้องกับดวงชะตาของเราด้วยมันจะได้เอามามามาเปรียบเทียบกันดูว่าถ้าดวงเมืองดีดวงประเทศไทยดีให้ดวงเราเออมันก็น่าจะดีด้วยนะอะไรทำนองนี้นะครับถ้าดวงคุณยิ่งดีด้วยมันก็จะไปทางเดียวกันโอกาสที่จะกอบโกยก็ยิ่งจะง่ายขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็จะมีอีกหนึ่งรายการคือแนวคิดชีวิตตัวนี้น่าจะทำหลังๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้ผมเคลียร์ตัวตัวที่ปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันลงตัวก่อนนะครับก็น่าที่จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับหวังว่ารายการเส้นทางดวงจะเป็นรายการที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับทุกๆท่านผมไม่อยากดูดวงเพียงแค่คำว่าแม่นหรือไม่แม่นแต่อยากให้ทุกท่านดูและพิจารณาว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีแล้วนำไปเป็นแนวทางในการปรับแก้ชีวิตให้กับตัวคุณเพราะอย่าลืมนะครับว่า ดวงไม่ใช่สิ่งที่กำหนดชีวิตคุณแต่คุณต่างหากที่เป็นคนที่กำหนดชีวิตของตัวเอง อย่าเชื่อดวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จงเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเรา แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาดวงมาเป็นส่วนเสริมในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรให้มันไม่ออกนอกเส้นทางดวง เขาเรียกว่าเก่งต้องบวกเฮงให้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับว่าราศีต่อไปจะเป็นราศีอะไร นะครับสำหรับ ดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สำหรับช่วงนี้ขอให้ทุกทุกท่านจงสุขและสำเร็จสวัสดีครับ
ขายของไม่ค่อยดี ทำไมลูกค้าไม่ค่อยมี ปีนี้ดวงดีหรือไม่ ควรลงทุนไหม จังหวะชีวิตในปีนี้ควรทำอะไรดี ปรึกษาเส้นทางชีวิตของคุณวันนี้ กับอาจารย์พัฒณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่พยากรณ์เลขศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ชื่อสกุลมงคลและศาสตร์ฮวงจุ้ยตามหลักวิชาฮวงจุ้ยโบราณฮวงจุ้ยประยุกต์ที่ใช้ในการตรวจหาจุดบกพร่องของชีวิตท่านและคำแนะนำในการแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตพลิกกลับมาดีได้โทรนัดตรวจฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยธุรกิจหรือนัดตรวจดวงชะตาเพื่อปรับแก้ชีวิตของท่านโทร ศูนย์ หก สอง หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า เส้นทางชีวิตเราลิขิตเองได้เชื่อสิ